วันนี้เรานำเสนอ หมูกรอบที่ใช้น้ำปลาไม่ได้ใช้เกลือนะคะ แต่ความกรอบของหนังก็ยังเหมือนเหมือนเดิม แต่ตัวเนื้อหมูเนี่ยจะนุ่มมากนะคะ ทานกับอันนี้เลยน้ำจิ้มแจ่ว นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำหมูกรอบผสมแบบหมูทอดน้ำปลานะคะ คือหมูกรอบนี่ก็ เอ่อ ก็ทำมาหลายครั้งละ หมูทอดน้ำปลาก็ทำมาหลายครั้งละ วันนี้เอาสองสูตรนี้มาผสมรวมกันเลยนะคะ วันนี้เราคิดสูตรใหม่นะคะ หมูกรอบแบบแต่เหมือนกับทอดน้ำปลารวมๆกันเลยหลายๆสูตร ตอนนี้ทำได้ชิ้นกำลังดีมากเลย ชิ้นชั้นหมูก็สวยด้วยนะคะเนี่ย ไม่ใช่สามชั้นนะหนึ่งสองสามสี่ อันนี้ห้าชั้นเลยเนาะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะต้มในน้ำ กรอบนะคะ ต้มในน้ำสักพักนึงก่อน ต้มไว้สักพักนะคะ วันนี้ได้ชิ้นขนาดกำลังดีเลย ก็คือหมูอันนี้ประมาณสัก ความยาวประมาณกิโลครึ่งนะคะ ตัดแบ่งไว้สามครั้ง ต้มไปราวๆสักประมาณสิบนาทีนะคะ ข้างในยังไม่สุกนะ เวลาต้มอันนี้ไม่ต้องถึงกับสุก เพราะเราต้องการจะเอามาแช่น้ำส้มก่อน น้ำส้มสายชู ขั้นตอนนี้คือทำให้หนังกรอบนะคะ ก็คือใช้ส้อมจิ้มให้ทั่วๆ เอาเป็นว่าเกลียดใครก็นำจิ้ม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 ลงไปเลยนะคะ แบบไม่ต้องเกลียดใครก็ใช้วิธีจิ้ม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  เราก็นำมาแช่ในน้ำส้มสายชูค่ะ นี่เลยนะคะ เอาด้านหนังลงก่อนเลยอันดับแรก แช่ไว้นะคะ สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ตอนนี้เราจะบั้งบั้งออกนะคะ บั้งลึกๆ จะสังเกตว่าเนื้อหมูยังไม่ได้สุกเนาะ ตอนนี้ ยังไม่สุกนะคะ เนื้อหมู เราไม่ได้ต้องการให้เนื้อหมูสุก นี่ค่ะ บั้งออกก่อนนะคะ แล้วก็แช่น้ำน้ำส้มเอาไว้อย่างเงี้ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ถ้าทำหมูกรอบนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือจะทาด้วยเกลือแล้วก็นำไปตากแดด แต่วันนี้อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเราจะไม่ทำหมูกรอบ เราจะทำเป็นหมู ทอดน้ำปลากึ่งกึ่งหมูกรอบนะคะ ก็เลยแบ่งออกไปเป็นสามชิ้น แล้วก็เดี๋ยวจะคลุกน้ำปลาค่ะ คลุกแล้วก็หมักน้ำปลาทิ้งไว้สักประมาณ ห้า นาทีนะคะ แต่อย่านานเกินไปเดี๋ยวจะเค็มมาก นี่เอาแค่กลิ่นน้ำปลาก็พอ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็จะทานกับน้ำจิ้มแจ่วอยู่ดี อันนี้เอาแค่หอมๆน้ำปลาเนาะ คลุกน้ำปลาแล้วเดี๋ยวจะพาไปผึ่งแดดสัก สักเท่าไหร่ดี ครึ่งชั่วโมงเนาะ แค่พอเนื้อหมูแห้งตึงตัว แล้วเดี๋ยวมาทอดกันค่ะ หลังจากเราตากแดดนะคะ ด้านละ ยี่สิบ นาทีไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเอามาย่าง หรือทอดนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าทอดก็ได้ ทอดใน หมู เอ่อ หม้อทอดไร้น้ำมัน คือวันนี้ เราคิดสูตรใหม่เลย ปกติเราจะทำหมูกรอบ หรือไม่ก็ต้องหมูทอดเลยใช่ไหม แต่วันนี้เราจะทำเป็น ผสมผสมกันนะ ระหว่างหมูกรอบ กับหมูทอดน้ำปลา แล้วก็ใช้สามชั้นด้วยทำ ต้องอร่อยแน่เลย เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มแจ่วเนาะ เรียบร้อย อันนี้เราตากมาแล้วนะคะ ด้านละ ยี่สิบ นาที ไปย่างกัน หลังจากเอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็ไล่น้ำมันออกจนเกือบหมดเลยเนี่ย ตอนนี้น่าทานแล้วดูน้ำมันข้างล่างสิ เนี่ยเราไม่ได้ทอดกับกระทะ ทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมัน มันก็จะไล่น้ำมันออกหมดเลยดูน้ำมัน อืม น่ากินจังเลย หอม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  ตอนนี้หมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วนะคะ เดี๋ยวพักไว้ให้มันคลายตัวนิดนึงแล้วถึงจะหั่น ตอนนี้หั่นเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วนะคะ เหลืองสวยมาก แต่ว่าวันนี้จะเป็นน้ำปลานะคะ ก็จะไม่กรอบแบบเราใช้เกลือนะคะ อันนี้หนังข้างนอกก็ยังกรอบอยู่นะ ทานกับอันนี้เลย น้ำจิ้มแจ่ว นะคะ